สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำเมนูต้มยำปลากระป๋องนะครับ เราก็ได้ปลากระป๋อง3แม่ครัวนะครับ แล้วก็เครื่องสมุนไพรต่างๆนะครับ ตะไคร้นะครับ หัวหอม ใบมะกรูดนะครับ ข่า พริกแดงจินดานะครับ แล้วก็เห็ดเข็มทองนะครับ วุ้นเส้นนะครับ ใบกะเพรานะครับ เราปรุงรสแค่มะนาวกับน้ำปลานะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ตะไคร้เราก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะนำไปทุบนะครับ ข่าเราก็มาซอยเตรียมไว้นะครับ ใบมะกรูดเราก็มาฉีกเตรียมไว้นะครับ พริกเราก็ทุบพอบุบๆนะครับ หอมถ้าหัวใหญ่ไปเราก็นำมาผ่านะครับ แบ่งนะครับ แล้วก็ทุบอีกทีหนึ่งนะครับ วุ้นเส้นเราก็จะแช่น้ำไว้สักครู่หนึ่งนะครับ เตรียมต้มน้ำไว้นะครับ น้ำเดือดแล้วเราก็นำตะไคร้ลงไปใส่นะครับ ด้วยข่านะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดเข็มทองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เทปลากระป๋องลงไปนะครับ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ พริกที่เราทุบไว้นะครับ กับใบมะกรูดนะครับ เอานะครับ แล้วก็วุ้นเส้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูต้มยำปลากระป๋องนะครับ เดี๋ยวเราจะยกลงมาเพื่อมาบีบมะนาวใส่ทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็บีบมะนาวใส่นะครับ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ตามชอบกันเลยนะครับ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูต้มยำปลากระป๋องเรานะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟใส่ถ้วยกันเลยครับ เมนูต้มยำปลากระป๋องเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อร่อยใช้ได้เลยครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ